ตาทำอะไรอ่ะ
ผ่าเอา เนื้อของ แมงดาทะเลนะครับ หลังจากเผาเสร็จแล้ว
ลง YouTube
ต้องย้ำว่าต้องเผาไฟอ่อนนะครับอย่าเผาไฟแรงเนี่ยเริ่มมีรอยไหม้ แหกอย่างนี้นะครับ เอาแค่เลือดแมงเลือดแมงดานะครับไม่เอาเลือดเลือดคนผ่านะครับ ระวังด้วย นี่ก็ ลูกชาวเลแท้ๆผ่าแมงดาไม่เป็น เหนื่อยใจ กินเป็นอย่างเดียว โอ้ย นี่ดูคนนี้ ของแท้ ของแท้ผ่าแมงดาเป็น
ขาดูดิ ดูขามันดิ
อ่า
ดำปิดเลย
ให้กำลังใจด้วยปันตัง และต้นปุน
ป้าตันชอบกินมาก
โอเค
มันอร่อย
โอ้ อ่าวิธีการคือผ่าอย่างนี้นะครับ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้
อ่าแยกไข่ออกออกมา
ต้องเอาไข่มันมา
ครับ ตัดอย่างนี้ ไอ้ตรงหางนั่นคือดัดออกนะครับตัดออกแล้วที่หางเป็นลำแหลมคมๆนะครับตัดออกไปละ ปลอดปลอดภัยละ แหกออกมา อ่าช่วงที่รอกินแมงดาทะเลก็กิน ลูกชิ้นไส้กรอกปิ้งไปก่อนนะครับ นี่ไส้กรอกปิ้งอยู่นี่
แมงดาอร่อยมาก
ครับ จะมีรอยมันจะมีรอยมาอยู่นะครับก็แหกตามรอยมาแล้วก็ดึงออกมาแยกออกมา
มีส่วนเนื้อแล้วก็ส่วนไข่
อ๋อนี่ส่วนน้อยส่วนไข่ ไอ้มันตังรู้ดีจังเลยอ่ะมันตังเคยทำเหรอ
มันตังเคยเห็น
อ๋อเคยเห็น
มันตังกินมันตังกินมาสองครั้งแล้วด้วย
อ๋อจริงอ่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
อ๋อแล้วต้องปูนอ่ะเคยทำไหม
เออเคยอยู่
อ๋อ
เคยกินสองครั้งเหมือน
เกิดไม่ตั้งเลย
อ๋อ อ๋อ
ไปร้อนร้อน
แหกมาปุ๊บนี่แยกออกมา
อือ
อุ้ย
อย่างเยอะ
ไปเอาช้อนมาเตรียมเลยครับ
แล้วก็แหกตรงนี้
ตรงนี้มันน่าจะมีเนื้อนะ
ตัดตรงนี้ตรงโคนหางมัน
ตรงหาง
มันแข็งมากเลย
มันมีกระดูกด้วยนะเนี่ยกระดูกกระดูกมันอยู่ตรงกลาง
กระดูกอ๋อ ปันตั้งรู้รู้ดีจังเลยนะ อืม
ตอนตอนย่างเป็นตัวเป็นๆอ่ะมันจะมันจะงอตัว
อ๋อ อ๋อแหกอย่างนี้
เราจะได้กินไข่ไหมเนี่ย
หืม
ได้
นี่ไข่มันเต็มเลยเนี่ย
ไข่มีตั้งล้านลูก
ล้านลูกเลยเหรอ เยอะเลยเหรอ
เนี่ย
อืม
เส้นเมา
อันนี้คือเส้นเมานะครับ
กินแล้วตายเนี่ย
กินแล้วตาย
โยนทิ้งเลย
จริงตายจริงก็ไม่ได้ตายเล่นนะ
เออ ตายจริงเลยเหมือนเหมือนคางคกเลยครับ อ๋อเส้นเมามันเหรออย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้อยู่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางนี้อ่ะเส้นเมา
แต่ไงช้อน
เอาออกก็ถูก
ปูนบาช้อนมากัน
นี่เส้นกลาง
ไปเอาช้อนมาเร็วครับช่วยช่วยกันเอาช้อนมา
เส้นเมาอยู่ เอากี่
อ่าหมดละทีเหลือก็เป็นการขูดออกมานะครับ
ถ้าใครเอากี่อันอ่ะ
คันเดียวคัน
อันเดียวครับผม ไปเร็วไปเอาช้อนมาเร็ว
ยุนไปเอา
อ่าแล้วก็ เอาเส้นเมาออกก็สามารถ
เอาไข่ได้
ขูดได้แล้วครับขูดกินได้ละอ๋อมันมีเทคนิคอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวรอบรอบหน้าถ้าทำอีกเดี๋ยวเรามาดูช่องใน YouTube นะแล้วก็ทำทำตามนะโอเคไหม ปันตังจำได้ไหม ว่าตรงไหนทำไมนะ
อืมอันดับแรก เราจับแมงดามาแล้วก็ เอามาย่าง ต่อไฟแล้วก็เอามาย่าง ต่อไป ถ้ามันสุก
แบ่งครึ่งเหรอ
ถ้า ด้านล่างมันสุกแล้วอะตรง
แบ่งครึ่งเราใส่กระดองไปยำเหรอ
ตรง ขามันอะ
ตา
ถ้ามันสุกแล้วอะเราก็ต้องพลิกด้าน
ตาจะแบ่งครึ่งใส่กระดองแล้วเอาไปยำใช่ไหม
ไข่เยอะเลย
โอ้เพียบเลย
ไข่มีเป็นล้าน
แบ่งกันคนละครึ่งใช่ไหมครับตาเคน
ก็แบ่งไข่คนละครึ่งครึ่งฟองครับ
เออแบบที่เรากินบนนั้นเหรอ
อ่าปังตังกินครึ่งฟอง อังปะ อ้าวลืมชื่อร้านเลย <laughs> ปังตังกินครึ่งฟองเพิ่มปูนกินครึ่งฟองพอโอเคนะเป็นเด็กกินครึ่งเดียวพอครึ่งฟองเดียวพอ อ๋อมีลูกชิ้นด้วย แล้วก็ขูดไข่ออกโอเคครับขั้นตอนหลักๆก็มีเท่านี้ครับที่เหลือก็เป็นการเก็บรายละเอียดละ แมงดาทะเลเผา เย้โอ้โหเผาเอง
นี่มีซากตรงนู้นอีกนะ
เผาเองนี่ไม่
โอ้ยเสียดายไข่เสียดาย
อืม นี่เผาเองครับผม
ไม่เลย
แรงไปหน่อยครับไฟเกือบไหม้ทั้งตัวครับดีนะ แม่ยายมาออกทันนะครับไม่งั้นได้กินแมงดาไหม้แน่ <laughs> ไม่ได้กินแมงดาสุกแน่นอน โอเคครับจบคลิปวันนี้ครับผมอ่ะลาลากันเลยลาลาก่อนลา เอฟ ซี ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันแมงดาตัวต่อไป
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่โอเค